จุ่มนัวบาร์ลับนะคะ เจ้าของร้านค่ะมาเป็นใจเองเวอร์
บรรยากาศเอง
น่าจะใช่ เอ้า แปลว่าพี่เก่งจะมีวันนี้
เป็น off สั้นเนาะพี่เหมียวเนาะ off สั้นแล้วก็ก็เข้าเช้าวันที่ยี่สิบสี่
เพราะว่ามันมีเยอะไงพอเช้ามาพี่ก็ข่าวเช้า
ใช่ เนาะพี่เหมียว
พี่ไปทำโอต่อไง
โอ้ใช่พี่เหมียวถ้าเกิดถ้าเกิดเข้าเช้าแล้วมามาดึกอะยาวเนาะเหมือนยุทธอะ ถ้าใครไม่ทำโอนะเหมือนนี่เลย
แต่มิซี่ผอมลงเยอะมาก
คนสวย
ปกติโอ้มันจะอันนี้กันเนี้ย
หอมหลาย
ใส่ชุดดำหรือเปล่าพี่มันก็เลย
ใส่ชุดดำมามา
โอ้ยอะไรหัวนมออกงงมาก
มันเป็นเสื้อ
แต่อยากได้หุ่นพี่เหมียวเด้ ไปงานโซฟมานี้ งานโซฟที่ไหนคะยี
ญาติ
มาเชิญแก้ว ไอ้นี่อะไรไม่กินเบียร์กูอยากรู้
เออแล้วอะไรไม่กินงงมาก
ทำไมฉันงามคือ
ผักค่ะสดใหม่นะคะทุกวันค่ะ นี่ค่ะชุดหมูนะคะโปรโมชั่นวันศุกร์นะคะ
ใครด่าเจ้าของด้วยอ่ะ
ฮะ กลัว นี่เลยพรีเซนเตอร์
เราเช็คอินก่อนนะไม่เช็คอินเลย
เอาต้มผักต้มยากเหมือนเดิม
อย่าไม่ต้มค่ะเอาต้มพักพอค่ะ เออลงไปเลยค่ะช่อง YouTube เนาะ ช่องนัตตีนะคะทำช่องแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมเนี่ยทำไม
ช่องชื่ออะไรคะบอกได้เลย
น้องลูกนัดค่ะ
ทำไมภาพมันใครมันมันเป็นฟลาฝั่งนี้วะ
น้องลูกนัดนะคะอย่าลืมไปดูนะคะน้องลูกนัด
ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องลูกนัดพาเที่ยวค่ะ
เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนช่อง YouTube มิสซี่นะคะ Channel ไปกดติดตามน้องนัทด้วยนะคะมีช่อง YouTube เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ทั่วไปใช่ไหมคะ
จะเป็นคอนเทนต์แบบยาวๆแต่นี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
พากินพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ความสวยความงามเนาะของกระเทย ความนกความโบยบินเนาะ อันนี้ก็จะพาไปดูข้างในนะคะบรรยากาศข้างในอันนี้บรรยากาศรอบนอกนะคะของจุ่มนัวบาร์ลับสูงเนินนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งนะคะ ข้างในนะคะโต๊ะแบบญี่ปุ่นนะคะ จะมีแบบ เออบาร์เบียร์นะคะ มีบงมีบาร์มีที่นั่งโต๊ะนะคะ ข้างในนะคะ อันนี้โซนข้างในค่ะหรูหราเวอร์ค่ะ สำหรับอันนี้โซนข้างนอกค่ะ นี่ค่ะสาวๆเขาก็แบบสวย ชิลๆนะคะ แบบนั่งชิลๆนะคะ
หน้าเนี่ยโอ้โห
นี่น้องไอซี่นะคะ ไอซี่ดาวโคราชค่ะ นัตตี้ค่ะ ดาวโคราชเหมือนกันค่ะ รวมตัวดาวโคราชค่ะ ค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องมิสซี่ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จุ่มนัวบาร์ลับกันนะคะ สุ่มเนินค่ะ